สวัสดีค่ะศาลไม้สักลุงปัญญานะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องศาลไม้สักลุงปัญญาของเราด้วยนะคะสำหรับในวันนี้เลยลุงปัญญาเนี่ยก็อยากจะนำเสนอมากๆเลยนะคะศาลที่อยู่เบื้องหน้านี้จะเป็นศาลรุ่นใหม่นะคะ ใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็เพิ่งทำสีผลิตขึ้นมาใหม่ ๆ เลยนะคะ หลังนี้มีชื่อว่าเรือนคหบดีนะคะ เรือนคหบดีรุ่นนี้เป็นไซส์ใหญ่คือไซส์ XL นะคะไซส์ XL แล้วก็ ตัวเรือนหลักนะคะของเรือนคหบดีเนี่ยตัวเรือนหลักจะเป็นเรือนไทยนะคะหลังคาเดี่ยว แล้วก็จะมีเรือนรองนะคะ เป็นเรือนบริวารซ้ายขวาแบบนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็มีซุ้มประตูด้านหน้า มีบันได 5 ขั้นหน้าเรือน แล้วก็มีบันได 5 ขั้นหลังลงหลังเรือนได้ด้วย น่ารักแล้วก็ลงตัวมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูขนาดกันนะคะ ขนาดของศาลหลังนี้นะคะ ความกว้างของถาดรอบเรือนจะกว้างอยู่ที่ 132 เซนนะคะมุมมองด้านข้างบ้างนะคะ ความลึกก็จะลึกอยู่ที่ 112 เซน ความสูงนะคะ รวมขาเสาด้วยแล้วเนี่ย สูงอยู่ที่ประมาณ2 เมตร 25 เซนเนาะ2 เมตร 25 เซนโดยประมาณแล้วกันเนาะ ขาเสานะคะ ขาเสาของเราจะทำเป็น 6 ขานะคะ ลุงปัญญาจะทำเป็น 6 ขา แล้วก็ใช้ขาเสาเป็นไม้เต็งนอกนะคะ มีขนาดความกว้าง3 นิ้วคูณ 3 นิ้วนะคะ ในส่วนของขาเสาที่เราจะมาใช้ร่วมกับศาล XL เนี่ย ก็จะต้องเป็น เสาใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวเรือนของเขาค่อนข้างใหญ่นะ ขาเสาก็เลยต้องใหญ่ตามด้วยนะจ๊ะ แต่พูดถึงส่วนตัวเรือนบ้างนะคะ ตัวเรือนก็คือตั้งแต่ฐานรอบเรือนนะคะ ทั้งหมดนี้เลย อันนี้จะเป็นศาลที่ผลิตจากไม้สักเกรดคุณภาพลงเลื่อยทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งเกรดคุณภาพนี้เราพูดย้ำเสมอนะคะ ทุกๆคลิปว่าเป็นไม้เกรดที่มีคุณภาพสูงที่สุดแล้วนะคะ ตามท้องตลาดณ ปัจจุบันนี้นะคะ ก็เป็นไม้เรียกว่าเป็นไม้แก่จัดนะคะ เราลุงปัญญาจะไม่เน้นใช้ไม้อ่อนทำนะคะ เราจะใช้เป็นไม้แก่จัดทำซึ่งเขาเรียกคุณภาพอะค่ะ แล้วก็ด้วยอายุการใช้งานของเขาค่อนข้างยาวนานมากกว่าการที่เราใช้ไม้อ่อนมาผลิตทำนะคะ เพราะว่าศาลเหล่านี้เราจะต้องมาใช้เป็นงาน outdoor ก็คือเป็นงานที่ต้องตากแดดตากฝนอยู่กลางแจ้งนะคะ เราต้องใช้ไม้ซึ่ง อายุมากปีนิดนึงนะจ๊ะศาลของเราเนี่ยเราบอกได้เลยว่าอายุงานการใช้งานไม่ต่ำกว่า 10 ปีแน่นอนนะคะ ไม่ต่ำกว่า 10 ปี มีบันไดยาว 9 ขั้นนะคะ ลุงปัญญาก็จะแถมบันไดยาว 9 ขั้น แล้วก็จะมีหญ้าเทียมเนี่ยปูให้ทุกรุ่นทุกแบบเลย ในส่วนของอุปกรณ์ติดตั้งกันลมเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะ เราจะมีเหล็กฉากยึดทั้งใต้เรือน 4 ตัว ข้างล่างขาเสายึดกับพื้นปูนด้านล่างนะคะ อีก 4 ตัวนะคะ รวมเป็น 8 ตัว เราจัดให้ทุกรุ่นทุกแบบเลยนะคะสำหรับศาลลุงปัญญา เดี๋ยวเรามาดูขนาดข้างในดูขนาดตัวเรือนกันบ้างนะคะ ขนาดตัวเรือนเดี๋ยวขอพูดเป็นตัวเรือนหลักก่อนแล้วกันนะคะ จะได้ อธิบายเป็นหลังๆไปเนาะ ขนาดความกว้างของเรือนหลักนะคะ กว้างอยู่ที่ 41 เซน ความลึกจากด้านหน้านะคะ จนถึงหลังเรือนนี่ก็จะลึกอยู่ที่ 41 เท่ากันนะคะ 41 เซนเท่ากัน ลึก 41 กว้าง 41 ภายในที่สามารถวางองค์เทพต่างๆนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชาเนี่ย เราจะ วัดจากพื้นนะคะ จนถึงไม้คาดกลางตรงนี้นะคะ จะสูงได้ประมาณ 39 เซนเนาะ เพราะว่าถ้าสูงมากกว่านี้ไปเนี่ย มันจะบังเชิงชายจะบังหน้านะคะ ก็จะดูไม่สง่าดูไม่สวยเนาะ เอาเป็นว่าได้ประมาณ 39 เซนโดยประมาณ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขนาดความกว้างของตัวเรือนรองกันบ้าง ตัวเรือนรองนี้ก็จะเปรียบเสมือน เรือนไทยนะคะ เป็นหลังคาทรงขวางแล้วก็หันหน้าเข้าหากันนะคะ ความกว้างของเรือนรองนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 29 เซน ความลึกนะคะ จะมุมมองด้านข้างตรงนี้นะคะ ลึกอยู่ที่ 18 เซน แล้วก็ภายในความสูงเนี่ยที่เราวางนะคะ จากพื้นเนี่ย แล้วก็จนถึง ฉลุเชิงชายลายไทยตรงนี้นะคะ จะสูงได้ประมาณ 27 เซน เนาะ ก็จะประมาณนี้ นะคะ สวยมากๆ แล้วก็ลงตัวมากๆเลย บอกเลยนะคะ ว่ารุ่นนี้ขอแนะนำเลยสำหรับใครที่ มีพื้นที่นะคะ พอสมควร ใหญ่พอสมควร ก็อยากจะแนะนำเป็นศาลรุ่นนี้เลยค่ะ สวยงามแล้วก็สง่ามากๆเลยนะคะ เรือนคหบดีไซส์ XL นะคะ หน้าต่างของเรานะคะ เปิดปิดได้ทุกบาน แล้วก็อยากจะบอกเลยว่าหลังนี้เป็นศาลรุ่นใหม่ ซึ่ง เราจะเพิ่มตรงนี้มานะคะ ก็คือฉลุเป็นลายไทย นะคะ แบบนี้ รอบ ทุกๆหลังทุกๆหลังเรือนเลยนะคะ ทุกๆเรือนเลย นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ บันไดนะคะ หลังเรือนจะเป็นลักษณะนี้ ข้างหน้าบันได 5 ขั้น ด้านหลังเรือนก็บันได 5 ขั้นเช่นเดียวกันนะ ลงตัวมากๆเลยสำหรับศาลเรือนคหบดีหลังนี้นะคะ ไซส์ XL นะคะ ก็จะทำเป็นหลังคาใบโพเรียงเกล็ดลักษณะนี้เลยนะจ๊ะ ไม่ว่าทั้งเรือนหลักและก็เรือนรองเราจะทำหลังคาลายเดียวกันเลยนะคะฉลุเชิงชายลายไทยรอบทุกเรือนนะคะแล้วก็ในส่วนของลาย ฝาข้างตรงนี้นะคะ จริงๆสมัยก่อนเนี่ยดั้งเดิมเลยนะคะเขาจะเรียกว่าลายสกลแต่ว่ามาถึงปัจจุบันนี้บางคนก็อาจจะเรียกเป็นลายปะกลกันบ้างละลายอะไรต่างๆก็สุดแท้แล้วแต่ก็คือเอาเป็นว่าความหมายเดียวกันนะคะ ในส่วนของใต้ถุนเรือนนะคะลุงปัญญาทุกรุ่นทุกแบบเลยอยากจะบอกเลยนะคะว่าเราจะทำเป็นพื้นทึบแบบนี้ ซึ่งลุงปัญญานะคะยอมลงทุนที่จะทำ เพิ่มให้พื้นตรงนี้นะคะทึบ ซึ่งเราจะไม่นิยมนะคะเอา เขาเรียก พื้นที่เราสามารถมองทะลุถึงด้านล่างเนี่ยเราไม่นิยมนะคะซึ่งลุงปัญญามองว่าทำเป็นเพิ่ม ในการลงทุนอีกหน่อยเพื่อที่จะให้ได้ผสมผสานหลักฮวงจุ้ยเข้ามาด้วยเอาง่ายๆเลยนะคะคือลุงปัญญาเนี่ยเขาจะเน้นความเป็นไทยก็จริงแต่ก็จะเน้นหลักของผสมผสานหลักฮวงจุ้ยเข้ามาเพิ่มด้วยก็คือ เรือนไทยนะคะเรือนไทยของร้านลุงปัญญาเนี่ยเป็นเรือนไทยประยุกต์นะคะลักษณะนี้เลย ซึ่งออกแบบได้มาลงตัวมากๆนะจ๊ะ ก็ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจศาลไม้ศาล เรือนไทยลักษณะอย่างนี้นะคะก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 065-632-1550 หรือเบอร์ที่ขึ้นโชว์ไว้อยู่นี้เลยนะคะรายละเอียดสามารถดูที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะหน้าร้านของเรานะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะสนใจอยากจะมาดูหน้า มาดูของจริงที่หน้าร้านของเราได้นะคะร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนน347ค่ะเดี๋ยวเรามาให้ดูถนนกันเลยเนาะหน้าร้านของเรานะคะถนนเส้นนี้นะคะเรียกว่าถนน347ซึ่งสามารถล่องเข้ากรุงเทพไปปทุมได้นะคะแล้วก็ ขาขึ้นนะคะสามารถ วิ่งไปเส้นบางปะหันได้นะคะอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะคะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะมาดูชมสินค้าด้านหน้าร้านของเราได้มาดูของจริงกันได้นะคะเรามีหลากหลายแบบกันเลยทีเดียวนอกเหนือนอกไซส์นี่นะคะ หลังนี้เลยนอกเหนือนอกไซส์จะเป็นงานสั่งทำเป็นงานออเดอร์หลังใหญ่ๆเลยนะคะเรามีหลากหลายกันมากมายเลยทีเดียวแล้วก็ที่สำคัญศาลลุงปัญญานะคะช่วงโควิด ที่ผ่านมานะคะเราทำเป็น drive thru ให้ด้วยสำหรับลูกค้าโดยที่ลูกค้าสามารถวิ่งมาได้เลยนะคะขับรถเข้ามาชมสินค้าได้เรามีราคามี ป้ายบอกนะคะว่าหลังนี้เป็นรุ่นอะไรมีราคาเท่าไหร่นะคะโดยที่ลูกค้าไม่ต้องลงจากรถก็ได้นะคะสามารถขับผ่าน เป็น เรียกว่าดูหน้าดูสินค้าจริงได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องลงจากรถ สำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันก็ต้องขอขอบคุณนะคะแล้วก็ อยากจะอวยพรนะคะให้ทุกๆท่านเนี่ย มีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะคะโชคดีถูกหวยกันทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ลุงปัญญาขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ